สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้นไวท์ฮาวายค่ะ ต้นไวท์ฮาวายอะนะคะ เป็นต้นที่ข้อมูลน้อยมากเลยค่ะในอินเทอร์เน็ตนะคะ คือเขาเพิ่งมาใหม่ หมายถึงว่าเท่าที่เคยแบบอยู่ในวงการต้นไม้มาเนาะ เพราะว่าอย่างที่เคยแจ้งก็คือน้าก็ขายต้นไม้เนาะ แล้วก็เราก็อยู่ในตลาดต้นไม้เนี่ยนะคะ ไม่ได้ห่างไปไหนเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยเห็นต้นนี้มาก่อนนะคะ เขาก็อาจจะมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะถูกนำมาขายเนาะ ช่วงแรกๆอ่ะเราเห็นแบบคนขายใน ไอ จี อ่ะต้นละแบบสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยแบบว้าวคือมันสวยจริงนะทุกคน ถ้าหากว่ามองเผินๆเนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกับโมกด่างนะคะ แต่ว่าเขาก็จะด่างแค่ยอดๆเนาะ ตรงใบด้านล่างก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าต้นเนี้ยตอนเนี้ยในตลาดอะไม่ค่อยมีละ คืออันเนี้ยเป็นต้นสุดท้ายจากที่ร้านที่เราซื้อประจำมาค่ะ เขาก็เหลืออยู่ต้นเดียวเนาะที่แบบว่ามันหายไปครึ่งนึงแล้วนะคะ ต้นไวท์ฮาวายนะคะ เป็นไม้เลี้ยงแดดก็ได้นะคะ เลี้ยงรำไรก็สวยเนาะ เท่าที่เคยเลี้ยงมาเนี่ย อยู่รำไรสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะสวยกว่านะคะ ในช่วงที่ในตลาดมีไวท์ฮาวายเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็มีลูกค้าหลายๆคนของเราเนี่ยซื้อไป แล้วเขาก็บอกว่าอืมไวท์ฮาวายเป็นไม้เลื้อยนะคะ จริงๆ คือเราอะไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ไม้เลื้อยนะทุกคน แต่ว่าในความเข้าใจของเราอะเราว่าไม้เลื้อยอะมันจะเป็นไม้ที่เอ่อมีขาที่สามารถพันคนอื่นได้นะคะ ทีเนี้ยไวท์ฮาวายมันเรามองว่ามันเป็นกึ่งเลื้อยมากกว่า มันเป็นคล้ายๆกับ American Beauty เนาะที่เห็นไหมหัวเขาก็จะเอียงไปเอียงมา ถ้าเราจับเขายึดไว้กับหลักเนี่ยก็น่าจะดีนะคะ อันต้นที่ขายใน ไอ จี นะคะ เราเห็นเป็นต้นเล็กๆที่ใส่กระถาง สามนิ้ว สี่นิ้วอะไรแค่นั้นนะคะ มันก็อาจจะสวยเนาะถ้าเรานำไปตกแต่ง แต่ในระยะยาวอะค่ะ ไวท์ฮาวายอะก็ต้องโดน คือเหมือนต้นไม้ทั่วไปค่ะ พอโตแล้วก็ต้องขยับไซส์เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดูอย่างต้นนี้นะคะ คือตอนแรกอะต้นเนี้ยมันเป็นพุ่มเต็มกระถางเลยเนาะ แต่พอเจ้าของเขาไม่ได้ดูแลเนาะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อะค่ะ ก็ทำให้ไอ้ครึ่งกระถางที่มันเคยมีอะมันแห้งไปหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็นั่งดึงเล่นอยู่ เนี่ยเขาก็แห้ง แห้งไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระถางเนี่ยมันไม่เหมาะกับไซส์ของเขาเนาะ เดี๋ยวเราถอดกระถางให้ดูว่า รากต้นนี้เป็นยังไงนะคะ เอ้า เอ่อ น่าจะเป็นเพราะว่า เขาเริ่มเน่านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำใจไป คือดินมัน อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดินนะคะ มันเปียกเกินไป มันชื้นเกินไปนะคะ อาจจะเป็นดินเก่าที่เขาแบบหมักไว้นานจน จนมันร่วนแบบนี้นะคะ ตอนแรกสันนิษฐานว่ารากมันเยอะฮะ จน จนต้นมันค่อยๆตายไป แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เป็นดินที่แบบเป็นคล้ายๆดินเหนียวแล้วก็ร่วนนะคะ ร่วนแต่เป็นร่วนที่ไม่ระบายน้ำเนาะ เป็นร่วนที่กักเก็บความชื้นไว้ได้เยอะมาก ทำให้ต้นเนี่ยค่อยๆเน่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นบอกตรงนี้เลยว่าดินที่ใช้กับไวท์ฮาวายจะต้องเป็นดินที่ร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ เอายังไงล่ะทีนี้ คือรากฉันก็จะถูก ค่อยๆเน่าตายลงไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ แล้วขุยมะพร้าวเยอะด้วยนะคะ ทำให้ มันเน่าง่ายนะคะ โอเค เราไม่ใช้ดินอันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางให้เขากันดีกว่านะคะ เราจะใช้ดิน ที่เราผสมเองเนาะ เป็นกับมะพร้าวสับนะคะ ใบกัมปูหมัก แกลบหมัก แล้วก็ดินถุงนะคะ เราใช้ดินถุงที่เป็นดินมูลไส้เดือนค่ะ เราใช้ทุกอย่างหนึ่งส่วนนะคะ ยกเว้นกับมะพร้าวสับเนี่ยใช้สองส่วน แล้วก็ลองก้นให้เขานะคะ คือส่วนต้นนี้ยังไม่ตายหรอก คือเขาค่อนข้างอึดนะทุกคน ปะคือรากเขาก็โดน ค่อยๆเน่าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าต้นยังสวยอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะรีบกู้ชีวิตเขานะคะ ไวท์ฮาวายก็เป็นต้นที่ค่อนข้างอึดนะคะ แต่ก็ต้องเริ่มต้นให้ถูกเนาะ เริ่มต้นใช้ดินให้ถูกวิธี ช่วงแรกๆอะค่ะ ใครอาจจะมองว่าแบบ เอ้ย สวยจังเลย อะไรเงี้ย ด่างสวยจังเลย แต่เราอะเลี้ยงเขามานาน เราก็จะรู้สึกว่าเขาอะค่อนข้างจะเก้งก้างนะคะ ถ้าเขาใหญ่เนาะ ถ้าแนะนำเนาะ ให้วางไว้ฮาวาย อันนี้เราต้นนี้เราวางไว้ใต้ร่มรำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ เนี่ย แล้วถ้าหากว่าสมมติว่ามันโตใหญ่พุ่มใช่ไหม เราก็เปลี่ยน กระถางให้เขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ส่วนการปักชำเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ ตัดแล้วก็ปักลงไปในแกบดำได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องอบเนาะ อย่างที่เราปักเนาะ อันนี้เราปักไว้นานแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่อีกต้นหนึ่งเนาะ ปักไว้สักพักจนแบบเขาสามารถโตในแกบดำได้แล้วอะเออ แล้วก็มีคงมีคนสงสัยว่า อ้าวแล้วในแกบดำเขาไม่ตายเหรอ ในแกบดำเนี่ย อืม คือพอแดดมัน เข้าอะค่ะ ในแกบดำถึงแม้ว่าเขาจะเก็บความชื้นนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังแบบสามารถที่จะระบายน้ำออกไปได้นะคะ ไม่เท่าดินเมื่อกี้เนาะ ดินเมื่อกี้คือแฉะมาก อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ รากก็ออกแล้ว วันนี้ไม่ปักให้ดูเนาะ เพราะว่ามันง่ายนะคะ แค่แบบ ตัดแล้วก็ปัก ตัดแล้วก็ปักลงไปเลยนะคะ โอ้ ทุกคนค่ะ รากเยอะมากนะคะ อันนี้ของเราน่าจะประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ที่ปักเอาไว้ รากก็เลยเยอะ ถ้าใครแบบไม่รีบก็ สองเดือนเนาะ แล้วยอดเขาก็จะยาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใช้ดินอันเดิมของเราเนี่ยแหละนะคะ ปลูกลงไปได้เลย พอเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต้นที่ถูกปักชำมาเป็นเวลานานนะคะ แล้วยอดขึ้นแบบเนี้ย เราไม่แนะนำให้เก็บไว้นะคะ เราแนะนำให้ตัดทิ้งเหลือข้อด่างไว้สักข้อเดียวนะคะ เพราะว่าสารอาหารที่ได้จากแกลบดำเนี่ยมันไม่ได้มากเท่ากับต้นที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ตัดไปเลย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่นะคะ ไม่ต้องเสียดาย แบบนี้นะคะ กดดินให้แน่นๆค่ะ ถ้าใครอยากได้ไวท์ฮาวายนะคะ ก็อยากให้กดกันไว้นะคะ ก็ขอเลี้ยงเอาไว้อีก ยี่สิบ วันนะคะ ก็จะเป็น pre-order ยี่สิบ วันเนาะ พอ ยี่สิบ วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราส่งให้เลยนะคะ โอเค ก็จะมีประมาณ เอ่อ สี่ห้า ต้นนะคะ ที่ปักเอาไว้ค่ะ ปกติเวลาถ้าเอาไปนะคะ แล้วผ่านไปสักหนึ่งเดือนนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ย สิบหก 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 นะคะ บำรุงต้นให้เขาด้วย หรือว่าถ้าใครแบบ ไม่อยากใส่เนาะ ก็เพิ่มปุ๋ยคอกให้เขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าในดินของเราเนี่ย เราเติมอินทรีย์วัตถุเยอะแล้วนะคะ ก็ตัดยอดเลย แล้วใบเขาก็จะขึ้นมาตามกิ่งตามยอดอะนะคะ เห็นไหม คือต้นเขาแบบไม่ใช่ทรงตรงขึ้นไปอะนะคะ เขาก็ออกแนวแบบสเปะสปะละเกะละกะนิดนึงอะนะคะ จริงๆเราว่าเวลาที่เป็นต้นใหญ่ก็อาจจะแยกได้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้ พอเอาออกจากกระถางอะเหมือนจะแยกแยกออกมาได้นะคะ แต่ว่าปักชำก็ง่ายดีเนาะ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน เนี่ยเราตัดกิ่งออกให้หมดเลยนะคะ เวลาที่เขาขึ้นมาใหม่เขาก็จะเป็นกิ่งที่เจริญเติบโตค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าต้นนะคะ ห้าต้นเล็กๆแบบนี้เนาะ พรีออเดอร์ไว้ ให้ทุกคน ยี่สิบ วันเนาะ ยี่สิบ วันแล้วก็เอาไปเลี้ยงกันต่อนะคะ ก็คือตอนนี้จะยังไม่ส่งเนาะ ถ้าสั่งมาก็ รอก่อนนะคะ เผื่อใครตามหากันอยู่นะคะไวท์ฮาวายเพราะว่าในตลาดไม่เห็นแล้วเนาะจริงๆมันเลี้ยงง่ายนะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีข้อมูลใดๆนะคะ ก็เลยนำมาทำให้ดูกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ จริงๆเราใส่ดินให้ถูกต้องแล้วก็วางทิ้งไว้รดน้ำทุกวันนะคะแดดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครอยากได้ไวท์ฮาวายก็มากดกันได้นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ หรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ